สบายดีป่าลุง สบายดีสุขุสุคนสุหม่องสุบ่อน
สบายดีพี่น้อง
น้องมวยป่าลุง แม่น้องมิ้นก็มามื้อนี้
แม่นแหละ ดีค่ะแหละ
ป่าลุง
ขนาดเองนี่นะ มาตั้งแต่เมื่อคืนนี่นะ 9 โมง เมื่อคืนว่านี่นะ 8 โมงไป นอน
คืนนี้มาพักเดิกละเมือคืน
นอนจากนอนก็จากนอนแต่แท้ว่ามื้อแลงก็เด้อว่ากูสิกินกาแฟว่ะ
ตาก็บ่ขึ้น
ตาก็บ่ขึ้น จะลุกนอนลงเลย
เขาซื้อมาอยู่มื้อแลงเขา
อันยังฮะ
เอื้อยบ่สิมา
กาแฟ
มื้อแลงเอื้อยเพิ่นก็สิมาอีกป่าลุงนะ
บ่ได้กินข้าวเลย
ลงเลย บ่พาให้กินข้าวนะ
โอวัลติน
โอวัลตินบ่
นมโอวัลติน แต่ว่าโอวัลติน
บ่พา
เบิดเป็นกล่องเนาะ ไปซื้อมาว่า ข้อยอยากหมอบ่กิน โอ้ย
อันนั้นแล้วก็ซอยหมอบ่กิน เฮ้ย หมอเบิ่งค่ะ
มากินเลยตาซอยบ่
หมอบ่กิน หมอกินนมอันนั้น
มาเผาน้องชายป่าลุงมื้อนี้
โอวัลติน นมโอวัลติน โอวัลติน
เมื่อคืนนี่ก็จนเดิกจะได้เมือ
บัดคนมาวิทย์แล้วก็ทวีทวน คนมาเบิดแล้วก็ให้กูหานอนอยู่นอน
พอแล้ว
นอนพอแล้ว
สองแล้วอีก
เหยียดแม่มึงส่องหาหยัง มึงส่องหาปลาตีนกูบอกว่า บ่
เงยคอหาส่อง
ส่องหานั่นคนนี้
บ่อยแหละ มีแต่ว่าเออเนาะ
คันคนหลายน่ะสิบ่ สิเงียบๆ ถ้าบ่มีคนแล้วเพิ่นสิออกอาการแบบว่า เฮ็ดคือหลับนี่เงียบไว้
เมื่อวานนี่ก็คนหลายเนาะ คนบ่ได้เพ้อ นอนเบิดมื้อเท่าค่ำ หลังจากตะเว็นแดงไผก็เมือ ไผก็เมือแล้วบัดนี้
มันอาบน้ำอาบน้ำเนาะ
เอาเอาเพิ่นเขาเกาะมัน เป็นแนวใหม่แล้ว
ที่อันเฮาลงมื้อวานนี่เนาะ
3 โมงได้ยิน เห็นพ่อติดรถออกเมือ ลงมาเอิ้นหาอีแม่ มาขึ้น <laughs> ว่าอีพ่อมา
บ่เมือ
เฮาเห็นอีนวลลงเฟซ
รถมาจอดขึ้นอยู่แล้วเมือแต่เช้า
ลงมา
เอาปุ่งมา
ที่อัน FC ไปถามว่าคือบ่ไปโรงหมอเพิ่นว่า เฮาก็
โอ้ย คันนี้ไปบ่ได้เลย
ไปบ่ได้เนาะ แบบว่า
เอามาแล้วโรงหมอ
เฮาเอามาแล้ว แล้วแต่โรงหมอนะ แต่มันบ่มีหยัง แต่เฮาว่าเป็นแนวที่มันบ่ดีหั้นแหละ เพิ่นว่า โอ้ยว่า โตบ่าวหมู่เอาลงพู้นแหละ เพิ่นว่า คลิปบ่าวหมู่เอาลงนะ แม่น เฮาก็สิบอกซะว่า อันเดียวกันนั่นแหละ
อันเดียวกันนั่นแหละ
อันเดียวกันนั่นแล้ว
ไปก็บ่มีหยัง ไปหา
ผู้ชายมันก็
ไปหาหมอ
อันนี้เพิ่นแค่มาซูนซื่อๆ
มันมาดม
มาดม
มาก็กลับเด้
แม่นๆ
พอแข็งก็ดี เขามาเบิ่ง ไผก็อยู่นอก ไผก็อยู่นอก
อีแดงเอามา มาเบิ่งเด้อ ไผว่าบักโบกหันใจ เห็นพูดออกไป
ไผก็อยู่นอก
ก็ว่าแข็ง
มื้อวานนี่
เย็นถึงกายว่าเขา
ย่าเพิ่นว่าเพิ่นหยิกคิ้วใส่บ่ หยิกคิ้วแล้วก็ยิ้มเฮ็ดใส่ เฮ็ดใส่
เพิ่นลาสั่งเพิ่น เพิ่นเมื่อเพิ่นเฮ็ดตาหวานๆ เพิ่นหือ ลาวเฮ็ดตายิ้มใส่ลาว มันสิยิ้มใส่กูว่ากูสิเหี่ยวหัวใส่มึงก่อนนะ ลาวอะ นี่เธอก็นี่ ยามมันบ่ไปใส่
ก็เพิ่นสิมาซูนนะ เพราะว่าผู้นี้มัน
เขาทับ ทับเบ้ามัน
ขวัญอ่อน
แตก แตกแล้วมันบ่มีหม่องอยู่ แล้วมันห้วนอยู่อันนี้นะ
มันไปปัวกันเศร้าอยู่ว่ามันเขาเลิกแล้วหามันอยากเลิกเขาแล้วอะ แต่ว่าอุ่นหลาย
มันบ่แม่นนะ เอาไปปัวได้ยินเขาปรึกษา เขาอยากได้ยินอยู่แค่นี้แหละ
กำลังปรึกษากันพี่น้องเอ้ย สิ่งที่ป้าลุงบ่เชื่อว่าเป็นสิ่งนี้จริงหรือบ่ เพราะว่าเฮือนน้าสาวบ่าวหมู่ที่เพิ่นถ่ายคลิปมื้อนั้นน่ะ ติดกันกับเฮือนน้องชาย คนละฟากฮั้วเนาะ
กินแล้วข้าวควัน
กินแล้ว และน้องชายน่ะเพิ่นป่วยอยู่แล้ว
ต้มอยู่บ่นะ
ป่วยอยู่แล้วแหละ
ตางัวตาควายนะ
ต้มเลยดิ
ต้มให้เปื่อย
ขวัญอ่อนบัดนี้ มันเลยมาเวียนป้าลุงเอ้ย
จักดิ
สิ่งที่บ่ดีหั้นแหละ
ไปหาหมอเขาเจ้าก็บ่ได้มีว่ามีหยัง มีแต่พยาธิเล็กน้อยแล้ว
หาก็เป็นมื้อวานนี่แหละป้าลุงเอ้ย มื้อวานมื้อซืนนี่เนาะ มื้อซืน
แต่ซ่า
เป็นนัก
เฮาเฮ็ดในบ้าน เฮาจะไปนำเขาเลยเฮา
อาจารย์
มื้อนั้นก็มา
เขา อาจารย์มื้อนั้นแหละ
มาเขาสาวน้อยเป็นไปนำโตมาเอิ้นเอา
น่ะ
ป้าคุ้มแปด
มื้อที่บ่าวหมู่ถ่ายคลิปเอานะกะ จนไปนำมาป้าลุงเอ้ย
นำเจ้าของมา
คนหลายมันก็ออก
และเจ้าของที่เป็นน่ะเนาะ
นำหมอติ
เดี๋ยวนี้
คนที่เป็นน่ะเขาไปปัวบ่เดี๋ยวนี้
นี่
แม่ว่าอันนั้น
ข้อยไปเห็น
ว่าเขาเจ้าไปปัว
เขาเจ้าไปปัวเนาะ
คนแบบว่าเห็นยังเห็นอยู่
ไปปัวแล้วแหละ ไปปัวแล้วสิ่งที่บ่ดีอยู่ในโตนั่นแหละ มันบ่มีบ่อนอยู่ป้าลุงบาดนี้ เลยมาวนเวียนอยู่แถวนี่แหละ แถวบ้านนี่แหละ
เบิ่งบ่ได้มี
บาง FC เพิ่นก็สิบ่เชื่อดอก
ข้อยโดดก่อนแล้วข้อยเอาเราบ่อยู่ ผู้หญิง สองคนเอาใส่มาพัด โอ้โห มา ไปบอกผู้เฮ็ดอีหยังก็หากผู้หญิงอย่างเงี้ยก็ตายยังไงเนาะ โอ้ย บ่น่า
ได้เลยลุงน้อยนะ
นะ
โอ้ย ท้องแม่พี่ใหญ่ท้องนะ อันนี้เลือดบ่ได้อยู่ในเศร้า
เขาเฮ็ดหน่อย อยู่บ้านบ่ได้เลย เขาเอาหมอมา เขาตายไว้ ออกปากก็อยู่นำลงเขาเบิ่ง โทรศัพท์ มันย่อไปเป็นไปกลัวเขาสิยิงติ
อย่างน้อยเรากิน เราอยู่เรานอน
แล้วก็คนเวลาสิปากเมียเรามา ก็จะเอา
สิมาอยู่นอนนำกันเนี่ย บ่ได้บ่ไหวเด้ กินขนาด
ยาแล้วนะ หมอ
เป็นหยัง
เกาหยังก็เดี๋ยวนี้นะ
อันนั้นนี่ก็บ่หนัก
เกาหำ
เขายังมันหนักแท้คืออุ้ยว่า
คือแท้
ตุ้ยไปยาก
แบบใดก็ได้เบิดแท้
พลา
คือเก่าเจ็บแล้ว
ของใจ
ก็ชื่อเส้น
ใส่พี่อาย
กินบ่หลับเว้ย กินบ่เหล้า ฮะ กินบ่เหล้า หัวหยังกินบ่เหล้า เมื่อไสแหละ เมื่อแถวโนนสอกโนนสูงพุ้นแหละ เมือบ่ หัว เมือใดก็สิเมือ เมือบ่เลย สิเมือ ซื้อให้กินนี่เหล้าอะ โอ้ย อันนี้ไหน
เอ๊ะ โอ้ย
คันมือตากะนี่กะอาบมือใช้มืออะไร คันบ่พับลงก็เลยค่ะ เป็นชั่วโมงเลยจ้ะ พับลง เอาลงก็
เจ้าข้อยบ่จักเจ้า เมื่อเราชูบ่ยิ่งคิด
เหี่ยวหอดหนังนะผม หัว
อย่าหัว
ว่าเขาจักเพิ่นอยากกินเหล้ากับบุ้งไอ้เถื่อจังแล้วก็พามือได้ใส่กูกู
ว่าเขาเป็นเดือนเนาะ
อันนี้
คล้ายๆ กันเลยเนาะ
มาเฮาสิเมือ
คล้ายๆ กันกับคลิปที่บ่าวมูถ่ายลงนั่นแหละป้าลุง
บอกไปเอิ้นแล้วว่านะ เอิ้นเอาหนึ่งมา
ก็มาไป เขาไปเอาเรามาบัดนี้
แล้วก็มา
ได้ก็มานั่ง ไปหน่อยหนึ่ง เมียว่า เอ้ย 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 อันนี้บ่แม่นของข่อยเด้ เอ้ย เขาบอกแม่เมียว่า เอ้ย เอาจะมานั่งอย่างนี้บ่ ลุก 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 ลุก
บ่แล้วก็เขาเอิ้นมันไปนำเอาแล้ว
อันนี้คือแม่บ่าวมูป้าลุง ก็มาเผานำกันนี่แหละ
พี่น้อง มาแต่โฆษณา
จับไตขาเราแหละ
แต่ว่าพื้นโคนี่แม่บ่าวโม่นี่ที่หนึ่ง คันว่าที่แม่บ่าวโม่บ่จากปานใดพี่น้องเอ้ย
เฮือนคนละภาคหัวกันเนาะ กับน้องชายเพิ่น
เขาเอิ้นแล้วลูกบ่หรือยังวะ
ลุงเฮ้ย ของเอื้อย เมียเราก็เอื้อยพอโต
บ่บื้นบัดเฮ็ดก็บ่แล้ว อยากเฮ็ดให้มันแล้ว อันนั้นก็ได้ เห็นอยู่ในตา
แม่นบ่ ผู้เคย แม่นบ่
อันเดียวกันนั่นแหละ
ยาพันธุ์บ่ยาย
หัวตลอดเลยเนาะ นะ
คักแต่ว่าอยากกินเหล้านี่แหละ
บ่ได้มา ก็กูสิบ่ได้มา
ได้ยินบ่ คักแต่ว่าอยากกินเหล้าอันนี้แหละ
โอ้ย หัวจะติเฮ้ย
หัวแล้ว เศร้าแล้ว
กูก็ดีใจแล้วคันมา
หลานชายเว้าถืกใจแล้วอยากกินเหล้าว่าซั่น เออซั่น
ไผว่าโกง โอ้ย โอ้ย คันแนวนี้เฮาก็ดีใจแล้ว เฮาก็อยากมาอยู่ อันนั้นมายามใดเลย โลกโลกอยู่
กินเหล้า
เออ อยากกินเหล้า
สิเมือแล้วไปซื้อเหล้าให้กินนะ
เออ เออ ถืกใจวะ
ถืกใจหลานว่ะ ซื้อเหล้าให้กินยังบ่เมือว่ะ จับตีลุงบางคักกะตี หัวอีกล่ะ หัวหยังเฮ้ย หัวหยัง สิโอ้ยอยู่
ว่าเป็นตาหัว เห็นหลานชายว่าเป็นตาหัวก็หัว
บอก
เอิ้นได้อันนั้น เอิ้นอ้าย เอิ้นหยัง
เอิ้นได้ไหน ย่าถามน่ะ ไผอันน่ะ
เอิ้นน้องบ่คือเอิ้นหยัง
ไผอันน่ะ
เอิ้นน้อง
ผู้ใดอันนั้นน่ะ
ลูกน้ำผู้
ขึ้นปีน
ขออีแม่
ตอกสังกะสีนั่น อันมันบ่เถิง เขาก่อบ่เถิงเลยตอก เกือบ โอ้ย ขาก็สิหัก กูจะว่ากูเมื่อคืนนี้ กูก็เป็นแฮงเพราะกู เนี่ย เพราะคนเป็น
ว่าวันนี้ก็สมมาพาควรแล้วป้าลุง
เขาก็นี่
บ่าวขวัญสิได้ลาคลิปแต่เพียงเท่านี้ จะได้พ้อกันโอกาสหน้า
เขาลุงเขา
นี่แหละ คำตอบป้าลุงเอ้ย ว่ามันจริงหรือบ่จริง
เบิดอย่างกูก็เอาน้ำ
เพราะว่าเฮาก็
มันที่มันยัดใส่ปากมัน
มาเบิ่งมาแยงกันนี่แหละป้าลุง หมอเฮาก็ไปหามาแล้ว
เอาน้ำ เอาน้ำมาช่วยหนากับเศษโตมันนะ
แต่ก็บ่ได้ผล
มันบ่ทันใจ
แต่ก็พ้อกันโอกาสหน้าป้าลุง สบายดี